ไม่ว่าคุณจะเป็น Start Up หรือเป็น SME อ่ะเรื่องของ cash เงินสดเป็นเรื่องที่คุณต้องกลับไปคำนึงถึง การโตแบบ Start Up คือไม่ได้โตแบบพรานล่าเนื้อ ถ้าเรามองว่าเป็นพรานล่าเนื้อ เราจะมี Ecosystem แค่ 2 คน เอาเป็นว่าใครเห็นประกันทำเคลมด้วยมือถือทั้งหมดในประเทศเนี่ยนั่นคือมาเร็วเคลมเร็ว มาเร็วเคลมเร็วก็คือ Claim Di คำว่ามาเร็วเคลมเร็วเนี่ยมันเกิดมาจากซอฟต์แวร์ที่กิตตินันท์ อนุพันธ์เนี่ยเป็นคนทำขึ้นมา กิตตินันท์ อนุพันธ์ครับชื่อเล่นว่าแจ็คครับก็ทำ Claim Di ครับเป็นเคลมประกันภัยรถยนต์ ขายหมูปิ้งขายลูกชิ้นปิ้งเช้าตื่นมาก็ต้องไปตลาดนะครับไปซื้อหมูซื้อทุกอย่างแต่แล้วก็ปั่นตัวไปโรงเรียนครับแล้วพอกลับบ้านมาก็ไปนั่งขายแทนแม่จนกระทั่งมืดแล้วถึงจะเก็บของแต่สิ่งที่พี่ได้จากการขายหมูปิ้งอ่ะคือพี่ว่าพี่เปิดโลกความคิดของพี่เองอ่ะเป็นเพราะพี่อ่านถุงกล้วยแขกพี่อ่านถุงหมูย่างแทบจะทุกใบที่ขายอ่ะ เป็นเซลล์ขายคอมพิวเตอร์ mainframe อยู่มาวันหนึ่งไปทำงานคอมพิวเตอร์ให้กับกองทัพบกเรืออากาศหมดเลยแล้วก็ตำรวจ4เหล่าทัพปรากฏว่าไปประมูลงาน 911 แล้วก็เลยทำให้เราไปศึกษารู้ว่าไอ้ 911 เนี่ยมันทำให้ตำรวจสามารถเปิดโน้ตบุ๊กเสร็จปุ๊บดูข้อมูลอาชญากรแล้วก็จับผู้ร้ายได้ตอนที่พี่อยู่บริษัท DataMat เนี่ยพี่ขายซอฟต์แวร์ให้แบงค์เราก็เลยไปอยู่ธนาคารนครหลวงไทยเพราะเราอยู่สายแบงค์มาเราก็เลยเจอว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันไม่เคยมีในธุรกิจประกันภัยเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะเอาเนี้ยมาทำให้กับประกันภัยได้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากธนาคารนครหลวงไทยแล้วก็เปิดบริษัทที่จะทำเรื่องแก้ปัญหาเรื่องไอ้ mobile เนี้ยให้ประกันภัยกับโรงพยาบาล ตอนนั้นเนี่ยปัญหามันคือมันเจอเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยมันก็เลย down โดนลดเงินเดือนมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ทำอย่างที่อยากทำแล้วไอ้วิกฤต 40 เนี่ยพี่ว่าโหดร้ายกว่าโควิดมากเพราะว่ามันต่างกันนะไอ้ 40 เนี่ยมันเกิดเฉพาะในประเทศไทยแต่โควิดเนี่ยมันเกิดทั่วโลกแล้วสิ่งที่กระทบคือคนจนตายก็ก้มหน้าทำงานแต่ทั้งที่เงินเดือนถูกหักประมาณ 40% ก็ทำไปจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเรามาเจอว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้เทคโนโลยีเนี้ยมันน่าจะแก้ปัญหาได้ก็เลยตัดสินใจหาข้อมูลแล้วก็มาตั้งบริษัทนี้ครับ เราเป็น SME มาตั้งแต่ปี 2000 ปี 2012 13 14 ที่มียอดขายปีละ 20 ล้านบาท มีพนักงาน 20 คนเนี่ยก็คืออยู่ได้กำไรนิดหน่อยไม่ขาดทุน อยู่มาวันหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ลงมาแข่งซอฟต์แวร์กับเรา เห็นเราขายได้ในธุรกิจประกันภัย ก็มา Copy ซอฟต์แวร์เรา มันไม่ได้ Copy แผ่นนะ แต่มัน Copy ไอเดีย บริษัทยักษ์ใหญ่นี่มาขายเท่าไหร่ไหม0 บาท เขาต้องการลูกค้ารายแรกของเขาให้ได้เพื่อเปิดตลาดให้ได้ เขาไม่ได้จะขายเฉพาะลูกค้าใหม่นะ เขาไปหาลูกค้าเก่าเราแล้วไปบอกว่าเขามาขอ replace ระบบของเราด้วยโหดมากพอเขาขายได้เสร็จปุ๊บเราก็อยู่ไปได้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปลาใหญ่รังแกปลาเล็กแล้วอะ พอไปต่อไม่ได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามจะโตมันก็โตไม่ขึ้น พอเราเจอ business model ของ Start Up เนี่ยคือการโตแบบ Start Up คือไม่ได้โตแบบพรานล่าเนื้อ ถ้าเรามองว่าเป็นพรานล่าเนื้อ เราจะมี ecosystem แค่ 2 คน คือพรานกับผู้ถูกล่า มันจะเห็นแค่นี้ทำยังไงก็ได้ให้เธอซื้อจ่ายเงินใช้มา 10 ล้าน แต่ถ้าเราเปลี่ยน business model ไม่ขายแล้วเป็นฟรีเทคโนโลยีไปเลย แล้วเอาเงินจากไหนอะหาโมเดลให้ได้ว่า ทำอย่างไรคนใน Ecosystem ถึงอยู่กันได้ และเราได้รายได้เรื่อยๆ ไม่ต่างอะไรกับการที่ Airbnb ทำไม่ต่างอะไรกับที่ Grab Uber Gojek Line Man ทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันมีรายได้เข้ามาทุกวัน เราแค่หยุดเรื่องไม่ล่าแล้วนะ แล้วเราบินขึ้นมาข้างบนหน่อย แล้วมองตลาดว่ามันไม่ได้มีแต่ผู้ล่ากับผู้ถูกล่า มันมีสัตว์อื่นอีกเยอะแยะใน Ecosystem ที่สามารถจะทำรายได้ให้เราได้ เทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถจะหาเงินจากอะไรได้บ้าง เราอยากเห็นบริษัทนี้เป็นบริษัทที่แก้ปัญหาเรื่อง Emergency พี่ก็เลยคิดว่าพี่อยากจะใช้โมบายเนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้เราไปถึงที่เกิดเหตุ แล้วก็ช่วยมนุษย์ได้เร็วขึ้น เอาเป็นว่าใครเห็นประกันทำเคลมด้วยมือถือทั้งหมดในประเทศเนี่ยนั่นคือมาเร็วเคลมเร็ว มาเร็วเคลมเร็วก็คือ Claim Di คำว่ามาเร็วเคลมเร็วเนี่ยมันเกิดมาจากซอฟต์แวร์ที่กิตตินันท์ อนุพันธ์เนี่ยเป็นคนทำขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเป็น Start Up หรือเป็น SME อะเรื่องของ cash เงินสดอะเป็นเรื่องที่คุณต้องกลับไปคำนึงถึง เมื่อไหร่ที่คุณทำธุรกิจแล้วอะคุณยังเป็นพรานล่าเนื้อเหมือนเดิมอะพอมันเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยคุณล่าเนื้อไม่ได้อะยังไงก็ตายไง แต่ถ้าเกิดคุณเห็น Data คุณเห็น Journey ของลูกค้า คุณสามารถหารายได้จากหลาย ๆ ตัวของ Journey ของลูกค้าได้ หลังวิกฤตแล้วอะลองมานั่งคิดเรื่องนี้นิดนึง แล้วก็ปรับตัวอย่าชะล่าใจกับวิกฤต แล้วคิดว่ากลับไปทำธุรกิจแบบเดิม